สวัสดีครับ ผมคณิตนะครับ วันนี้ ผมจะมาคุยกันเรื่อง กรวดล้างทรายล้างหินล้าง มันต่างกันยังไง มันหลายชื่อเหลือเกิน วันนี้ผมมีคำตอบครับ เพื่อนๆจะได้หายข้อสงสัยกันสักที ไม่รู้จะเรียกยังไงกันดีใช่ไหมครับ เริ่มจาก กรวดล้าง กรวดล้างเนี่ย มาจาก ทะเลเบื้องต้นครับแรกๆมาก่อนเลย มาจากทะเลที่ชลบุรี เขามีสัมปทาน เขาดูดขึ้นมาครับพอเขาดูดขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาก็จะมาร่อนเป็นเบอร์ออกมา กรวดล้างเนี่ยก็จะมีเม็ดหินเม็ดทราย แล้วก็เปลือกหอย ผสมกันมาแต่สมัยนี้ที่ชลบุรี เขาเลิกไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเป็นที่ พัทลุงเนี่ยเขาจะมีบ่อ เขาก็สามารถมันก็เป็นเหมืองแร่ของเขาเลย ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเวลาขุดออกมาปั๊บ เขาก็เอาไปร่อนสีสันออกมาเป็นแบบนั้นเลยซึ่งมีความสวยมาก ซึ่งพัทลุงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ทะเลนะครับอยู่ใต้ดิน และมีหลายสี สีทองสีเทาดำสีเทา สีเหลือง เยอะแยะมากมาย แล้วแต่เราเอามาเลือกใช้ อันนี้คือกรวดล้าง แต่ถ้าเป็นทรายล้าง ทรายล้างนี่มาจาก ทราย น้ำจืดบ้านเรานี่แหละครับทรายน้ำจืดที่เขาขุดมาจาก เช่นขุดมาจากแม่น้ำดูดมาจากแม่น้ำเพื่อจะมาทำทรายละเอียดทรายหยาบที่มาก่อสร้าง แต่ เบื้องต้นเขาจะเข้าไป ลงร่อน ไปร่อนออกมาได้เบอร์เป็นออกมาเป็นเบอร์เป็นเม็ดหินออกมา แล้ว ก็มาใส่ถุงขายอันนี้เรียกทรายล้าง สีเหมือนทรายเราผสมปูนนี่เลย กรวดล้าง ทรายล้าง ต่อไปหินล้าง หินล้างนี่มาจาก ส่วนใหญ่ที่มาจากเมื่อก่อนราชบุรี สระบุรี อุตรดิตถ์กำแพงเพชร ส่วนใหญ่มาจากประมาณนี้ เขาก็ระเบิดหินมา พอระเบิดมาเสร็จแล้วก็มาโม่ให้ได้เม็ดเล็ก แล้วก็เอามาใส่ถุงจำหน่าย เม็ดจะออกเหลี่ยมกว่า คมกว่า กรวดล้างกับทรายล้าง สีสันก็จะประมาณสีดำ สีขาว ทำมาก่อนก็จะเป็นสีมีสีชมพู สีเหลือง ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยเขาจะเอามาทำพวกเทเลโซ เทเลโซก็คืองานหินขัด แล้วก็ ถ้าเราจะเลือกมาใช้เหรอครับ การที่เราจะมาทำทรายล้างเลือกมาใช้ว่าจะใช้ตัวไหนดี ผมว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะใช้ตัวไหนดี คุณพี่เลือกสีมาอย่างเดียว เพื่อนๆเลือกสีมาอย่างเดียวว่าอยากได้สีประมาณไหน ทางช่างทีมงานเราหรือจะเป็นช่างทรายล้างทั่วไป เขาก็สามารถไปหยิบมาใช้ได้ ว่าจะใช้สีอะไรสีดำเอาหินล้างมาใช้ สีเหลือง สีทองเอากรวดล้างมาใช้ สีเทาดำเอากรวดล้างมาใช้ สีน้ำตาลเอาทรายล้างมาใช้ ซึ่ง คุณสมบัติที่สำคัญของตัวทรายล้างหินล้างกรวดล้างเนี่ย ซึ่งโดยตัวผมจะเรียกรวมๆก็คือ ทรายล้าง ผมเรียกง่ายๆเลยคือทรายล้างทั้งหมดคือทรายล้าง พอทำออกมาข้อดีของมันคือ 1. กันลื่นเลยครับทรายล้างนี่กันลื่นเลย บ้านไหนมีผู้ใหญ่มีเด็กมีอะไรหนึ่งเลยกันลื่น เดินสบายเท้า ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บหรอกครับถ้าเป็นช่างมืออาชีพก็ทำนะครับ เม็ดจะไม่คม เดินสบายเท้า 2. บางคนบอกว่า มันโบราณ โอ้ทรายล้างโบราณไปแล้ว ผมว่าตอนนี้แบบ ที่เราทำกันอยู่ หรือช่างทั่วๆไปทำกันอยู่ หรือทีมงานของเรารุ่งเจริญทรายล้างทำกันอยู่ แบบ modern มาก สีสัน modern สวย ไม่ใช่เหมาะแก่คนมีอายุอย่างเดียว คนวัยรุ่น คนวัยทำงาน คนที่ซื้อบ้านใหม่ๆ บ้านเดี๋ยวนี้สไตล์ modern เทาดำเนี่ย ผมว่าทรายล้างนี่เหมาะมาก 3ส่วนใหญ่เพื่อนๆกลัวอะไรครับ กลัวเรื่องเป็นตะไคร่น้ำเขาพูดกันเข้ามาเยอะว่า ทรายล้างไม่ดีหรอกครับ มันชอบเป็นตะไคร่น้ำผมบอกเลยว่าอะไรก็เป็นตะไคร่น้ำได้นั้น ขอให้มันดูดน้ำซึมน้ำหน้าผิวหยาบ น้ำขัง เป็นตะไคร่น้ำนั้นครับ แต่ทรายล้างทุกวันนี้ เขามีนวัตกรรมก็คือการเคลือบผิว เคลือบผิวกันตะไคร่รา กันเชื้อรา แล้วเพิ่มความสวยงามด้วยสีจะสดสวย ส่วนอายุการใช้งานของมันนะครับ จะอยู่ประมาณสัก3 ปี กันซึมประมาณสัก3 ปี แต่ความเงาเนี่ยจางลง เพราะอะไร เพราะว่า สภาพอากาศบ้านเรามันร้อน แดดเผาพื้นเนี่ยแดดมันร้อน ความเงาก็จางลงหายไปการใช้ยิ่งแล้วก็การใช้งานของเราด้วย ใช้งานขนาดไหนหนักขนาดไหน มันก็โทรมลงโทรมลง แต่ก็สามารถทาทับได้ อันนี้คือข้อดีของมันเลยครับ ของงานทรายล้าง ซึ่งผมก็อยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูครับว่า ทรายล้างเนี่ยมันดียังไง ชอบไหม หรือว่าลองเข้าไป ดูแบบดูลวดลายใน Facebook รุ่งเจริญทรายล้าง สวัสดีครับ